ต้นตาลก็ไม่ได้ไป
เจ๊ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรที่ต้นตาลเท่าไหร่หรอกเจ๊อะ
แต่ว่าในคลิปแต่ในคลิปมีแต่เสียงเจ๊นะ
เจ๊ ชีก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ร้องเพลงอะไรบ้างไม่รู้นี่ก็ไม่รู้
อยู่นี่
ไหนวะ
ไม่ก็ถ่ายคลิปตอนมีสติ
น็อกไว้ตั้งแต่ฉันหล่อเองหล่อเองอะไรของมัน
ฉันผิดเองที่ดูดีมากไป
ก็คือมาพี่พัดก็ไม่มีสติเหมือนกัน
เดี๋ยวดิ
เลยผมตรงหัวเธอที่ไปเที่ยว แต่คือในคลิป
พี่เอพี่จอย
ให้เขาพูดคนเดียวไปตลอด
ใช่
ครบกี่วันแล้วนะที่พี่จอยพูดคนเดียว
หกเดือนหกเดือน
ยินดีกับพี่จอยด้วย จริงๆเขาก็เห็นแล้วแต่เขาไม่รู้จะตอบอะไรบางทีอ่ะไม่โกรธนะ เดี๋ยวกัน ก็วันนี้เป็นวันที่เขาโกรธแทนเพราะว่าวันนี้วันหยุดเขาก็ไม่มาทั้งคู่เลยแย่มากไปทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไม่คิดที่ทำอะไรหรอ
เหนื่อย
คิดถึงพี่เอพี่จอยนะ รักเท่ากันด้วย ทีมนักแข่งแค่ทีมในทีมนี้
กล้องใครวะ พี่นิว แล้วดูเลย
อ๋อ เจ้าเป็นหัวหน้าทีมปวกเหรอ คิดถึงนะ เป็นยังไงบ้างก็มาหาเขาบ้างนะรู้ไหม
จะไปถ่ายรูปกับเอมแล้วต้องเช็ดหน้า หน่อย คนไหนเนี่ยคนเนี้ย
ร้อนมากพระอาทิตย์เป็นไรวะเนี่ย
พระอาทิตย์โกรธเอม
เสยผมมากเหมือนเธอแล้ว
ไปถ่ายรูปไหมเร็วเข้ามา
ให้เวลาอีกสิบนาที
เก่งเก่งจะเปิดเลิก
ถ้าถ้าเอ็มยังไม่เข้าอะไรอ่ะ เอ็มไม่เดิน
เปิดเลิก
บาย
มาร์คเจอกันที่ไหน
บายไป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 พี่เดี๋ยวหนูต้องเอาไป
แปด Nick.Nick.Nick.บอกนิกอ่ะเผาปีก
ส่วนตอนเย็นคืออะไร บายบายบาย ไปแล้วไปแล้วนะคะ ได้ได้